นะโทนี่ดาลง พี่คะพี่เต่าครับ พี่ครับ พี่ครับ เอ่อนี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยเฮ้ย ยังยังยัง อ้าวเฮ้ยไปกับเขาตัวเราดีๆได้ไหมอ้าวดีๆไปกับเขาตัวเราได้เลยนะอ้า มึงนี่ไปบ้าอะไรเนี่ย ยังไงยังไงยังไงเดี๋ยวนี่นั่นเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย นี่อาโกเตฉันดูนะ น่ะเพื่อนของเขาเออกินเขาตายไปแล้วเขาจะดีๆสงสัยว่าเราจะกันดีต่อนะ What the fuck เออหนูแน่งไง โอเคฉันก็อร่อยดูให้กันนะ โอ้ไม่อันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะไอ้แกเธอเอาช่วยสักที ใจนะทาบิเออตอนนี้เขาตายไปแล้วนะพี่คนเดี๋ยวช่วยจัดการให้ ฮ่าฮ่า ฮ่าเฮ้ยไอ้ตุ๊กแกมังกรเอา อะไร มึงก็ไม่อยากจะเชื่อนะมึงฆ่ามึงเดี๋ยวก็โทรแจ้งตำรวจสี่ห้าหกเจ็ดเลย โอ้ไม่เขาตายไปแล้วฮะไม่ต้องห่วงจะช่วยจัดการให้รักยังไงเลยเฮ้ยหวัดดีจ้าไอ้มังกร อะไร ไปดิ ไม่เราฟักเกอร์อ้าว เออ อ่า อ่า อ่าช่วยด้วย ช่วยด้วยไปหาหมอที่อ่า อ่าอ่า อ่า เออ เห็นไหมมันเก่งได้ฉันเธอได้โอเคสุดยอดเลยค่ะแล้วสงสัยว่าเก็บทรงเนี่ยนี่ก็ทางใช่เชื่อทั้งนักหญิงเนี่ยไอ้มังกรเขาตายยังดูที่สินี่มันอะไรกันเนี่ยเฮ้ยนี่มันอากติด้วยนะเฮ้ยนี่แกมาที่นี่ยังไงนี่เพื่อนฉันเองนะเออคือว่าฉันน่ะ นี่เฮ้ยดูได้ได้เขาตายไปแล้วเอาบอลเขาตายแล้วจริงๆด้วยยังไม่ตายเอาสงสัยว่ามีนางศพเลยนะเฮ้ยอะไรกันเนี่ยไม่เห็นอะไรจะศพเลยโอเคนี่เธอฉันบอกเลยเนี่ยไอ้กระเด็นนั่งเลยโอเคโอเคเราเจอคนนี้โอเคไปก่อนนะแล้วเออก็ขอบคุณมากเลยนะ เออมึงหาคุย